ณวันที่จับได้ใบแดง
อืม
ความรู้สึกณตอนนั้นเป็นยังไงพี่
เป็นห่วง
ครับ
ว่าครอบครัวจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็ได้ยินมาก่อนหน้านั้นว่าเนี่ยไปเนี่ย
ระวังนะ
ระวังนะเนี่ยครอบครัวแตกแยกเมียทิ้ง
อ่า
แล้วก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเหมือนกัน
ออกจากกรมได้ลาวันแรก มุ่งตรงมาหาแฟนที่นนท์เลยไหม
ใช่ ใช่ปรากฏว่าเขาไม่อยู่แล้ว ตอนแรกเนี่ยเราอยู่ห้องเช่าก่อน
อยู่ห้องเช่าด้วยกัน
แล้วทีนี้ก็ พอที่ตอนที่ผมจะไปทหารเนี่ยเขาก็เอาลูกไปไว้บ้านเขาอะ
อืม
แล้ว พอหลังจากฝึกเสร็จ
อืม
ผมก็ไปบ้านหลังนั้นแหละ ปรากฏว่า เจอลูกในสภาพที่แบบ อิดโรยอะ ตอนที่ไปหาเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวพ่อจะกลับละ อยู่ที่นี่นะอย่าดื้อ แล้วเขาก็กอดขาผมบอกว่า หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
เหรอ
เราเคยดูเลี้ยงแบบไม่นมถูกนมเลี้ยงอาหารกินข้าวมีความสุขหน้าตาเด็ก เบิกบานแจ่มใส
อืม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  วันนั้นก็คือความสัมพันธ์ขาดสะบั้นเลยหลังจากออกกรมมา
ใช่
เหรอครับแล้วเราทำใจได้เหรอ
ก็เสียใจนะ มันคิดมากเลยแหละแล้วก็ ว่า ทหารก็ติดเมียก็ทิ้ง
อืมอืม
ลูกก็จะเอายังไงดี
อืมอืมอืม
ก็มันถาโถมโชคร้ายอยู่อย่างหนึ่งก็คือแม่ของผมเนี่ย
ครับ
ก็ได้คุยว่าเลี้ยงลูกให้ไม่ได้เลี้ยงหลานให้ไม่ได้เหรอ
พี่คุยกับแม่
ใช่
อ่าฮะ
แม่ก็เลยบอกไม่เลี้ยงเพราะว่าเหมือนกับยังไม่พร้อมเพราะเขาก็ทำงานยังสนุกกับการทำงานอยู่ มันเหมือนเป็นปมในใจอ่ะแต่ทุกวันนี้เขาก็รู้นะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า